ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับมาชมสวนครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นสวนของตะของครับพี่น้องนะครับ เป็นสวนที่เพิ่งสิเฮ็ดได้ประมาณจัก8 เดือนนะพี่น้องเนาะก็มีการปลูกผักผลไม้นะครับในสวนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ ก็ปลูกกล้วยครับพี่น้องนะครับ ปลูกกล้วยนี่จะเป็นกล้วยพันธุ์เตี้ยพี่น้องนะครับเนาะ กล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับ ก็จะเป็นกล้วยตานีพี่น้องนะครับนะกล้วยหอมกล้วยตานีครับ มีมะพร้าวครับบักพร้าวพี่น้องนะครับ ระบบน้ำก็สิเป็นนะ การรดน้ำด้วยสปริงเกอร์นะพี่น้องเนาะมีสปริงเกอร์ต่อเข้าไปนะครับ นะ ต่อผ่านสปริงเกอร์นะครับ ครับ สวนก็เพิ่งเฮ็ดนะพี่น้องนะครับเนาะ ต้นไม้ก็บ่ทันได้ใหญ่ครับพี่น้องเนาะ บ่ทันใหญ่นะครับ ชมพู่พี่น้องเนาะชมพู่ ปลูกบักนาวนะครับพี่น้องนะครับนะ กำลังเป็นหน่วยนะพี่น้องนะ นาวก็ได้เป็นหน่วยอยู่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นระบบ ของโซลาร์เซลล์พี่น้องนะครับ โซลาร์เซลล์มีอยู่ทั้งหมด3แผงพี่น้องนะครับ สูบน้ำเป็นบ่อบาดาลพี่น้องนะ ใส่บาดาลเนาะพี่น้องเนาะ เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะพี่น้องนะครับ เวลาแดดมาโอ้พี่น้องครับน้ำไหลดีครับพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นตะไคร้หอมพี่น้องนะครับตะไคร้หอมตะไคร้ไร้ยุงครับพี่น้อง นะครับ ต้นนี้คือเป็นกล้วยเตี้ยพี่น้องนะครับ กล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับ กล้วย น้ำว้าครับพี่น้องนะกล้วยเตี้ยกล้วยน้ำว้ากล้วยเตี้ยนะครับเนาะ ต้นเตี้ยๆพี่น้องครับเครือต่ำๆนะครับเครือบ่สูงนะครับนี่ครับ มันก็พอได้กินนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับฝั่งนี้สิเป็น กล้วยนาคครับพี่น้องครับกล้วยนาคเป็นกล้วยหายากนะครับเนาะ กล้วยนาคนะครับ นี่ก็เป็นสปริงเกอร์ครับพี่น้องนะครับ เนี่ยปลูกบักพร้าวนะครับพี่น้องเนาะ มีบักพร้าว ครับมีบักนาวพี่น้องเนาะนี่โอ้ เป็นหน่วยงามครับพี่น้องบักพร้าวนะครับ ครับตรงนี้ที่เป็น ปลูกองุ่นพี่น้องนะครับนี่ องุ่นมีอยู่ต้นเดียวพี่น้องนะครับมันกำลังแตกยอดครับ องุ่นเนาะโอ้ครับพี่น้องครับ มีมะพร้าวแน่องุ่นแน่นะพี่น้องเนาะ ครับ ด้านข้างก็เป็นบ่อปลาพี่น้องนะครับนี่เลี้ยงปลาครับโอ้ครับ เลี้ยงปลาครับ ครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับพี่น้องนะครับ ปลูกมะพร้าวไว้ด้านข้างนะครับบ่อนะครับ มีระบบส่งน้ำนะครับ น้ำบาดาลครับพี่น้องเวลาบ่อแห้งก็ สูบลงครับใส่บ่อปลาครับพี่น้องนะครับ โอเคพี่น้องเนาะนี่ครับพอข้าวนะครับพี่น้องเนาะ พาชมสวนเนาะพี่น้องเนาะ